สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมมีส้มตำแล้วก็เป็ดนะครับผมเป็ดพะโล้หรือว่าเป็ดต้มเหรอ
เป็ดตุ๋นพะโล้
อ่านะครับผม วันนี้เป็นตรุษจีนเนาะ
วันตรุษจีน
แม่แต่เราก็ไม่ได้ใส่ชุดสีแดงอะใส่ชุดสีดำในวันนี้
อ่าเราไม่มีไม่มี ไม่มีแท็กซี่
น่าสงสารนะเวทนานะคุณผู้ชม ไม่ได้ใส่ชุดสีแดงกับเขาคุณผู้ชม
เสื้อแดง โอ้โหฉีกยากเหนียว
เหรอ นนไม่ค่อยมีแรงหรอกคุณผู้ชมไม่รู้ไปทำอะไรมานะครับผม
ช่วงนี้พีเทีย โอ้โห
เอา
โอ้
เมื่อก่อนเคยกินแต่โครงเป็ด ไม่มีวาสนาที่ได้กินตัวเป็ดคุณผู้ชม ตอนอยู่ทำงานกรุงเทพ ซื้อโครงละยี่สิบเอ็ดบาทกิน เป็ด เอ็ม เค เมื่อก่อน
เพราะว่าอะไรเป็นเป็นเป็นโชคเป็นลาภเหรอกินเป็ดตรุษจีนอ่ะ
อือหือ
ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
งวดหน้าก็ถูกวันที่หนึ่งแน่นอน
เห็นเขากินเป็ดกันเต็มเต็มเฟซอ่ะ
ใช่ อืม
อยากกินเถอะ
ฮะ
บ้าไม่หรอก
เดี๋ยวนี้โตแล้ว
หูแวว
โตแล้วจะจะกินจะกินอะไรนะกินเชอกินเชอรี่เหรอ
หูแววหูแวว หูหูเชอรี่เชอรี่
อืม
หูแววหูแววพี่พี่หูแวว
เหรอ
อืม
คุณผู้ชมเป็นพยาน
อืมไม่มีใครจะกินหรอกมึงอะ อืม
วันนี้บรรยากาศร้อนมากคุณผู้ชม
อืม
แต่ตอนเช้าหนาวมาก
อืมหนาวหนาว
หืม
กลางคืนก็หนาวหนาวมากๆห้ามไม่อยากอาบเลย
คนสกปรกจะไม่อาบน้ำคุณผู้ชม
อาบอาบอาบ
ถ้าคนสะอาดเขาจะอาบน้ำหนาวไงร้อนไงเขาต้องอาบ
ไม่พูดถึงเฉยๆไงว่ามันหนาวแต่ก็อาบ
กินเยอะๆเป็ดตัวใหญ่ ตัวนี้ไม่สองกิโลครึ่ง เนื้อแน่นมาก อยากกินอก
อกเป็ดกับอกไก่เนี่ยอกเป็ดหนากว่าเยอะเลย
อืม คุณผู้ชม แน่นมาก มาเด้อ หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
โอ้ปูไข่ดองพี่เกม
ไหนอ๋อปูดอง
ปูไข่ดอง
หนังมันหนาเนาะหนังหนากว่าไก่อีก
มันแน่นมันแน่น
โอ้เนื้อก็สุดยอดเลย
อืม อืม
เส้น เส้นเรานี่เนาะเราแบบไม่ได้ให้มันให้มันยาวๆหน่อยไม่ได้ม้วนๆหน่อยอ่ะ
เยอะมากเลย อันนี้แค่แข่งเดียวเนี่ย
ขออนุญาตใช้มือเด้อคุณผู้ชม
ไม่ใช่มือมันกินไปแล้วเนาะ คือกินแบบกินของแซ่บๆอะเราต้องใช้มือ
มือกุ้ยเนาะ
อ่ามือกุ้ย กินลาบกินก้อยอะมือมันโอ้โหล้ำ
มันบดละลายเลยเนี่ยตินบักไงเลยเนาะ
มันติดกันนะ อืม
ปาดคุณผู้ชม เส้นขนมจีน
หมดขา
ไม่เข้าปาก
ลงขาหมดเลย
จะดูไม่สุภาพหรือเปล่าเนี่ยนนท์กินอย่างเงี้ยฮะเส้นขนมจีนทีไรไม่สุภาพทุกทีเลย
มัน เราสุภาพอยู่แล้วเพราะว่าเราล้างมือเราทำสะอาดหมดไง
นะ อ๋อไม่ตกปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้ตกบ่อยขนาดนั้นนะ
อ้าว
ลองอย่างนี้
อืม อืม อืมอันนี้ ทำไม กินเก่งจัง
ผมกินเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สาวๆชอบไงคนกินเก่ง ธรรมดา โอ้โหมันตีตีกไม่อยากเอีย
ถึงมันพุดอะ
ทำไมไม่หีกดีๆ
ก็มันขาดอะมันมันมันหนึบอะ
โอ้โห มันแน่นนะเนาะ
มันแน่นมันหนึบคุณผู้ชมมันไม่เหมือนเนื้อไก่ที่จะฉีกปุ๊บมันจะเป็นเส้นแหละอันนี้มันคือมันแน่นอะเห็นไหม
ที่ผมกิน ตำซั่วทีไรไม่ต้องซดก็เพราะ มันดูดเข้ามาไง มันต้องซดแบบผมอะ ขนมเส้นมันดูด
มันบาซาใจ มันต้อง
อันนี้ก็จะซดอย่างเดียวอะ
อ่าต้อง ยกซดเอ้ยต้องต้องจับขึ้นมาซด
โอ้โห ของจริงอะ
อืม โหเขาสบายเนาะฉีกเป็ดให้ด้วยคุณผู้ชม คนฉีกได้แค่นี้
เอาเนี่ยเอาแบ่งเนี่ยเอาเนี่ย
อืม
มันจีกยากไงอยู่ฝั่งนี้อะ สอกเข้าแก้มบุ๊กเลยนะ โอ้โหแมว
เออ เอาเร็วๆเอา
โอ้โห มันเป็นคอเลยแมว
เอา
นี่กินไม่หมดเลย
เอาหัวก็ได้
โอ้โห
ยกให้ อืม
ต้องพี่มิกพี่มิกชอบคอคอเป็ดคอไก่
อืม อืมอร่อยมาก
โอ้ย กินคักกินไหน
ขออนุญาตสิบนิ้วครับคุณผู้ชม มันแผลบเลยตอนนี้
อย่างว่าของมันอร่อย
อืม ของมันต้องเข้าอ่ะเนาะ
ใช่
<laughs> ของมันต้องแง่น มันต้องแทะ
เรียกได้ว่าเป็นเมนูประจำช่องเราเลยส้มตำ
อืม
กินไม่เบื่อ เบาได้เบา
เบาทำไมกำลังมัน
กลัว มันยังไม่เป็นก้อนนั่นหรอ
มันบละลายอ่ะ มันมันอันนี้มาคุณผู้ชม
อืม
มะกอกป่า เอาเกลือใส่อม
ตอนเด็กๆ
อือฮึ มันจะหวานชุ่มคอมากทุกคน
กินอะไรก็อร่อยนะกินมะกอกเนี่ย
นี่อย่างมะกอกอยู่
อ๋อไม่เอาอันนั้นเจ็บ
มะกอกนี่เจ็บหัว
อันนี้หวานไงอันนี้เจ็บ
คอเป็ด ผมอยากกินอกแต่มันฉีกยากมากเลยทุกคน
แน่นแน่นมาก
อยากอยากอกแน่นแบบนี้คุณผู้ชมอยากมีกล้ามอกแบบนี้จังเลย
มันตุ้ยอ่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้นมย้อยแล้วนะอ้วน
โอ้อย่าพูดเลยโอ้
เอา ทำไมอ่ะ
พูดทำไมกินอยู่
อะไร
นมย้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นึกภาพออกอ่ะ
มันไม่ได้ย้อยขนาดนั้นมันก็ย้อยแบบย้อยแบบ
เหี่ยวเลยอ่ะ
ย้อยแบบมีกล้ามอกอ่ะคุณผู้ชมเออ
หนังเหี่ยว
มันเถอะ ได้แล้วคุณผู้ชมรู้แล้วรู้แนวมันแล้ว นี่
ไม่เหมือนอกไก่นะ อกไก่ฉีกมานี่เป็นชิ้นใหญ่เลยอันนี้ฉีกแบบหนามากอ่ะ
เนี่ย นี่
มันใช้ว่ายน้ำใช้บินใช้อะไรเนาะกล้ามเนื้อแน่นนะ
น่าจะฟิตเนสไว้นานมากเลยคุณผู้ชมหน้าอกแน่นมากคุณผู้ชม
หนาเลยอะ
เป็ดฟิตเนสครับฟิตเนส
ไก่กินโปรตีนอะไอเป็ดกินโปรตีนอะ
อืม
<laughs> ฉีกไม้ยังเคยกินเนี่ย
อืม คุณผู้ชมเต็มถาดครับผม นี่ เยอะ ช่วยกันกินครับ นี่ อย่างหอม
ไม่กินไม่กินปูไข่ดองหน่อยเหรอ
ปูไข่ดองหายากครับตอนนี้
ปูไข่ดอง
อ๋อนี่ปูดอง ธรรมดาธรรมดา ไม่มีไข่
ซิมเบิง อืม
แขกมา แขกมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมแขกมาบ้าน แต่เราพูดไม่รู้เรื่องแล้วผมเข้าเป็นแขก
มันปิดแหละ
ปากเป็ดเขาเอาไปทอดเนาะทุกคนใช่ไหม
กรอบไปทอดกรอบ
อ่า
คนจีนเขากินนะ
เหรอ
หัวเป็ด
คนไทยกินไหม
กินกินแต่ว่านี่คนจีนเขากินนิยมกว่า อืม
อืม
กินทุกอย่างเลยอะ
อืม
กลัว
อืม
กินทุกอย่างอะ
อืม อร่อย ของมันกินได้เราก็กินทุกอย่างเลยคุณผู้ชมเราจะทิ้งไปมันก็ไม่ได้หรอก
ต้องลองกินอ่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตเอากระดูกไว้ตรงนี้เดี๋ยว
หัวปลาดุกเนี่ยอร่อยมาก ผมชอบกินหัวปลาดุก
หัวปลานิลเลย
หัวปลานิลหัวปลาดุกใช่ ตาปลาซ้ำให้ ล้ำ
หัวสมองเป็ด
เอาแล้ว
โอ้โห
เนื้อไม่กินแล้วแง่แล้ว
นี่ของอร่อยตรงนี้คุณผู้ชม นี่
มุงมอง
อืม
นั่นไหม
สุดยอด ความอร่อย เอากินเนี่ยมามอนดูพี่ไหม
ไม่อิ่มเลยเหรอ
ไม่อิ่ม
โอ้โห ผมกินไปเยอะมากเลยอกอะ อิ่มเส้นด้วย
กินให้หมดที่ฉีกมาให้อ่ะ
โอ้โห เกรงใจไหมแม่
ได้ ดูไม่ดีเลยอ่ะ กินแล้วมาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้
แล้วทิ้งหมาก็มากินไง
แต่เราค่อยว่ามันถ้ามันมา แต่ตอนนี้มันไปเห่าแขกคุณผู้ชม นู่นข้างหน้าบ้านครับผม ตอนนี้มันยังไม่มา อืออันนี้ลิ้นเป็ด
เป็ดมีลูกกระเดือกไหมพี่เกม
ไม่รู้ อืม
เรากินเหมือนห้าคนอ่ะ สองคนอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย มาทำข้าวหน้าเป็ดพี่ เอาไปตุ๋นให้มันเปื่อยกว่านี้ เนาะ
เดี๋ยวไปหาเมนูเป็ดๆกัน
<laughs> เมนูเป็ดเป็ดคืออะไรอ่ะ <coughs> ลาบเป็ดอ่ะ <laughs> เมนูเป็ดเป็ด
โคตรอร่อย ส้มตำวันนี้
อืม นัวมาก
เออ อืมอืม วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินเป็ด
ยอมยอม
แล้วก็มีตำซั่วขนมจีนนะครับผมวันนี้แซ่บมากนะครับ วันนี้ก็เป็นตรุษจีนด้วยเนาะแล้วก็ถือว่ากินเป็ดนะครับผมเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ
วันดีเป็นวันดี
ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับ